แล้วร่วมตำรวจช่างนะคารตำารวจนักาปตทกองกันไฟนะครับวันนี้ผมนะครับพันตำรวจเอกสารกิจคบพิลลรองผู้คัคับการตํารวจปทจังหวัดปทนะครับมีความ

ได้อำนวยความสะดวกนะครับคือมีการจัดตั้งศูนยน์อำนวยความสะดวกและรักษาความปลอดในช่วงเทศกาลปีใหม่นะครับซึ่งก่อนหน้านี้นะครับตารวจทจังหวัดปทุมวันได้มีการปล่อยแถวระงัล้างนะครับเพื่อให้ทางข้าราชการตำรวจนะครับได้มีการากังครับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัดน,นะครับในช่วงเส็วันอันตรายนะครับก็คือเราปล่อยตั้งแต่วันที่5ธันวาคม2564นะครับจนถึงวันที่3 มกราคม2565ครส่วนในส่วนการดําเนินการช่วงเกิดวันอันตรายนะครับก็คือวันที่29ธันวาคม2564ถึงวันที่4มกราคม2565เนี่ยนะครับทางตำรวจภูธรจังหวัดปทุมธานีก็ได้เน้นโดยดำรงในเรื่องของการปวดขันวิใยจราจรนะครับให้ตำรวจนะครับทุกอพอเนี่ยดำเนินการในการจับกุมนะครับติดตก็หาหลักนะครับ เพื่อเป็นการดูแลนะครับให้ชัดในเรื่องของการใช้รถใช้ถนนนะไปมาเราได้ดำเนินการแก้ไขนะครับแก้ไขทุนที่บริเวณบริษัทด้านหน้านะครับด้านหน้าเป็นบริษัทบริษัทไรนะครับตรงนั้นจะเป็นบริเวณที่มีถุดซ่อมสร้างนะครับเป็นทางต่าระดับนะครับล้นขาดไปประมาณ30เมตรนะครับ ท่านผู้การประจีนบุรีได้มาดูสถานที่โดยตรงเลยและได้สัง่งการไปที่ผมกับน้องๆพึงงานว่าให้ได้ฉันเหมืการแก้ไขก่อนที่จะพี่น้องประชาชนจะเกลื่อนที่จะมาพักรถที่บุรีรัทย์ของเรานครับจะมีต้าดาก็จะพายายไปหาหมอไม่ได้ aí o do vai